แห่เนี่ย
ส่องดูดีๆดูเอาเองนะแม่ทำไม่เป็น
เออ
อ่ะ
นี่เคยไอ้กอล์ฟดิม
เราจะมาสาธิตการหว่านแหกัน
ที่ว่าไปรักปลาดุกเย็นแต่ที่เขาเลี้ยงไว้ไอ้กอล์ฟตอนจับวานทีเดียวขึ้นไม่หวั่นไม่ไหวเพราะตามเห็นกูทำอะไรไม่ถูกเลยกูช็อกคาตาเลย
ไอ้ส่องดู
นี่ฮะ
ขโมยปลาเขาไอ้กอล์ฟไม่กล้าวาน
เราจะมาสาธิตการ หว่านแหให้เด็กดู
ให้สอนให้กูวานแล้วกูก็วานแห่ไม่เป็นด้วยเพราะตาไม่รู้ไงว่ากูคือวานแห่ไม่เป็น ไอ้นั้นสอนเราหมดเลยกูวานทีเดียวอุ้ยปลา
บ้านไปทำบ้านเขา ดันไปจับ
พ่อค้าช็อก
เนี่ยโคตรดีใจ
ปลาบ้านเขา
ทีนี้เอาขึ้นไม่ไหวปลาเขาเลี้ยงไหวอะ
เออลุงลุงแบงค์เขาซ้อมก่อนไปซ้อม
สะบัดสะบัด
เขา
โอ้ยไม่ไม่
เขาสะบัด
ต้องเวียงดิ
อ๋อเขาสะบัดน้ำ
โอ้ยโอ้ยไอ้นี่ต้องลบเดี๋ยวโดนโดนโดนไม่ดี
สามจับ
อ่า
อ่ะจับให้ดูด้วย
ง่าย
อ่ะต้องแฉะ
ดิ
อืม
ๆสามจับ จับนี้
พี่แบงค์ต้องสอนขวานะสองถนัดขวานะ
นี่นี่นี่ อืม
ฝ่าตายได้เหมือนกันหนึ่ง
อ่า
อืม
สามจับจับสามจับขึ้น แหวง
นี่นี่สอนวิธีการ
แหวงเนี้ยสามสาม
จับแห
ช่วง
ช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย
สามช่วงแล้วขึ้นต่อ
อ่า
อ๋อมันต้องแขวนไว้บนแขน
จับกลาง
ขึ้นไปสอกสาย
เลยสอง
สามจับ
มันต้องแขวนไว้บนแขนด้วย
นู่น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 ดูดูดู
อืม
เออสามจับ
นี่นี่นี่แหละขั้นตอนนี้สำคัญ
อืม
แล้วเนี้ยเอาให้เข้านี่
นี่
นี่นี่
นี่แหละ
ตอนเวียงอ่ะเราต้อง
นี่
นี่แหละเนี่ย
เวียง
นี่ ขาดขาดขั้นตอนนี้
อ๋อมันต้องเป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงนั้นอะ
เออ
เห็นไหมแต่กลัวมันจะห่างเห็นไหม
อ่า อ่า
มันต้องเป็นสามเหลี่ยมก่อนที่จะหว่านออกไป
อ่ะลอง